ขณะที่เมื่อวานนี้ คุณแพทองธารชินวัตร ได้โพสต์ผ่าน ไอ จี Story ทราบต่อมาว่าเป็นคุณเอมกับคุณอุ๊งอิ๊ง พาคุณพ่อ ไปเที่ยวสยามพารากอน เป็นภาพการพาไปดูร้านพวกของจิ๋วอ่ะ
ของจิ๋ว
ไหนดูคลิปสิ
ซื้อเพราะว่าตอนเด็กๆนึกถึงตอนไปอยู่เชียงใหม่
คิดถึงวัยเด็ก
บอกพูดผิด
นี่คิดถึงวัยเด็กนะคะวัยเด็กวัยเด็กเคยขายอะไรบ้างคุณพ่อ
ขายกาแฟ
ขายกาแฟ
หน้าร้านขายโรตี
ขายโรตีด้วยนี่โอเค เราจะซื้อของจิ๋ว
น้ำแข็งใสมีป่ะน้ำแข็งใส
น้ำแข็งใสไงดูเห็นแต่ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ มีก๋วยเตี๋ยว
นี่
นะ อันนี้แบบจีนแบบซาลาเปาอันนี้หนึ่งชุด
แล้วก็
มีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยอ่ะเนี้ย
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวน่ารักอะพ่อมันมีรูปมันมีเรือกับรถเข็น
ไม่เหมือนกันนะพ่ออันนี้ก๋วยเตี๋ยวอันนี้ก๋วยเตี๋ยวแบบไก่
อันนี้เป็นนั่นเป็น
อันนี้ทะเลผัด อันนี้ผัด
นี่อันนี้ด้วยเคยขายเค
พูดเร็วไปตาย
เอฟ ซี
ไม่ใช่สยามพารากอนนะ
เซ็ตไอคอนสยาม
ไอคอนสยาม
แบบ
นี่
อันไหนอันนี้ซ้ำละ อ่านี่น่ารักอ่ะไอ้มิ้นอันนี้แย่งแน่เลยอ่ะพ่อเรา
นี่ท่านผู้ชม ประมาณว่าคุณทักษิณ สมัยก่อร่างสร้างตัวตอนเด็กๆขายอะไรบ้าง
นี่คิดถึงวัยเด็ก
ขายกาแฟ หน้าร้านขายโรตี
หน้าร้านขาย
ขาย
โรตี
ขายโรตีด้วยนี่โอเค
อืม
น้ำแข็งใสมีไหมอ่ะ
น้ำแข็งใส
น้ำแข็งใสมีไหมดูเห็นแต่ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อืม
มีก๋วยเตี๋ยว
นี่
เอ๊ะ
นะ
อืม
อันนี้แบบจีนแบบ
เคยอ่านหนังสือตาดูดาวเท้าติดดิน
ก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย
คุณทักษิณเคยขายโรตีเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวน่ารักอะพ่อมันมีรูป
ขายกาแฟเคยอ่าน
ค่ะ
เตี๋ยวอันนี้ก๋วยเตี๋ยวแบบไก่
เอ๊ะ ขายโรตีนี่มันยากนะต้อง
โอ้โฮ แป้ง ค่ะ ตีแป้ง
ไม่แน่ใจนะ
ค่ะ
อ่ะแล้วปรากฏว่ามีชาวบ้านเข้าไปเดินไอคอนสยาม
อืม
เจอคุณทักษิณแล้วก็บันทึกเข้าไปถ่ายรูปกัน
อืม
เหมือนขอถ่ายรูป
ค่ะ
นี่ จะเห็นภาพแบบนี้อ้าวเสียงไม่มีอ่ะ ฮะ เหรอ นี่ ตอนที่เป็นของจิ๋วเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเขียนข้อความระบุว่า
ซื้อของจิ๋วตามอาชีพตอนเด็กๆ แล้วในคลิปอะค่ะ ก็อย่างที่ได้ชมไปนะคะก็ถามคุณพ่อค่ะ
อืมนั่นแหละฮะ
ตอนเด็กๆเคยขายอะไรบ้างคุณพ่อ คุณทักษิณตอบว่าขายกาแฟ หน้าร้านขายโรตี แล้วก็ถามหาของจิ๋วที่เป็นร้านน้ำแข็งใสอะค่ะ
อืม
หลังจากนั้นก็เป็นบรรยากาศที่มีคนเข้ามาขอถ่ายรูป คุณทักษิณก็ยิ้มแย้มอะค่ะ
และเมื่อเช้าที่ผ่านมาท่านผู้ชม คุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็โพสต์ภาพลงไอจี ตกลงเป็นสองพี่น้อง แล้วก็เขยเล็กเขยใหญ่และคุณทักษิณขนาดเที่ยวห้างไอคอนสยาม ระบุข้อความ
Saturday with Love Ones แล้วก็มีรูปหัวใจนะคะ พาพ่อไปไอคอนสยามครั้งแรก
เออใช่ คุณทักษิณ อยู่เมืองนอกสิบกว่าปี
ค่ะ
ไอคอนสยาม
ตอนนั้นยังไม่มีไอคอนสยาม
ตอนนั้นยังไม่มีไอคอนสยามไง
ค่ะ
อ๋อนี่นี่นี่
อืม